กราบเรียนท่าน ดร.พงษ์ศักดิ์ ตั้งวานิชกพงษ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นที่เคารพอย่างสูงครับ กับผมนายสุวิชัยศรีเสน รองผู้อำนวยการสำนักการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ในนามของคณะกรรมการดำเนินงาน โครงการส่งเสริมเยาวชนต้นแบบผู้นำพัฒนาวัดและศาสนพิธี โดยสำนักการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น มีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านได้กรุณามาเป็นประธานในพิธีเปิดในครั้งนี้ องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นได้เล็งเห็นความสำคัญในการพัฒนาเยาวชน ให้เป็นแบบอย่างที่ดีในการปฏิบัติตนให้มีพฤติกรรมที่เหมาะสม รักษาเอกลักษณ์วัฒนธรรมที่ดีงาม ในครั้งนี้มีผู้เข้ารับการฝึกอบรมจำนวน นักเรียน300คนแล้วก็ครู50ท่าน ซึ่งนักเรียนในองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นและ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะครับที่เข้าร่วมในครั้งนี้บัดนี้ได้เวลาอันเป็นอุมงคลแล้ว กระผมขอกราบเรียนเชิญท่านประธานได้กล่าวเปิดโครงการ ส่งเสริมเยาวชนต้นแบบผู้นำพัฒนาวัดและศาสนพิธีประจำปี 2557 และกล่าวให้โอวาทแก่ผู้เข้ารับการอบรม ในลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
ครับวันนี้นะครับตัวกับผม นายพงษ์ศักดิ์ ตั้งวานิชกพงษ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น รู้สึกเป็นเกียรติและดีใจเป็นอย่างยิ่ง นะครับที่ได้เห็นลูกๆทุกคน นะครับมีความตั้งใจในการที่จะเข้ามาอบรมโครงการส่งเสริมเยาวชนต้นแบบในการพัฒนาวัดและศาสนพิธีซึ่งวันนี้ ทางท่านพระอาจารย์วิทยากรนะครับก็จะมาบรรยายให้พวกเราฟังนะครับขอให้พวกเรานำเอาความรู้เหล่านี้นะครับไปใช้ให้เกิดประโยชน์ นะครับ ว่าเยาวชนต้นแบบนะครับผู้นำพัฒนาวัดและศาสนพิธีควรจะทำอย่างไร อย่างน้อยๆเราไปวัด ผมเห็นหลายแห่งนะครับ มัคคทายกวัดไม่มาใครจะเป็นผู้นำกล่าวคำอาราธนาศีลอาราธนาธรรมก็มองหน้ากันลอกแรกลอกแรกก็ไม่มีใครพูดได้ไม่มีใครกล่าวนำได้เพราะฉะนั้นต่อไปจะฝึกให้พวกเราได้นำกล่าวได้นะครับ สมัยนี้อาศัยแต่ไวยาวัจกรอาศัยแต่มัคคทายกนะครับต่อไปจะอาศัยพวกเรา นำกล่าวอาราธนาศีลอาราธนาธรรมต้องทำให้ได้นะครับต้องทำให้ได้ต้องกล่าวให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็อยากให้พวกเราได้ มองเห็น นะครับ วัดซึ่ง ในหมู่บ้านของเรา จะประกอบไปด้วย3สถาบัน ที่ เป็นที่พึ่งของพี่น้องในชุมชนเช่น บ้านวัดโรงเรียน นะครับ ซึ่ง3อย่างนี้ จะขาดไม่ได้ จะต้องรวมกันนะครับเพื่อให้ทำให้ชุมชนเข้มแข็งเพราะฉะนั้นก็อยากให้ลูกๆทุกคนตั้งใจพวกเราได้มาวันนี้ ถือว่าเป็นบุคคลที่เป็นตัวแทนของแต่ละโรงเรียน มาแล้วได้อะไรเอากลับไปที่โรงเรียนนำไปปฏิบัตินำไปประพฤตินำไปสอนให้เพื่อนๆได้รู้ว่าควรจะทำยังไงนะครับก็ขอให้ทุกคนได้ตั้งใจเอา สิ่งดีๆวันนี้กลับไปให้กับเพื่อนๆที่โรงเรียนเพื่อนๆที่หมู่บ้านในโอกาสนี้ก็ขอให้การอบรมครั้งนี้จงประสบผลสำเร็จทุกประการครับสวัสดีครับ